ที่ 3 นะคะ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 10 นิ้ว จะมีเส้นรอบรูปยาวที่สุดเท่าไหร่นะคะ โจทย์แบบนี้นะคะ เราก็ทำการวาดรูปก่อนนะคะ โจทย์พูดถึงรูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่เป็นมุมฉาก ความหมายก็คือมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนะคะ จากนั้นนะคะ เขาบอกว่ามีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 10 นิ้วนะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 10 นิ้ว ก็คืออันนี้เป็น 10 นิ้ว จากนั้นนะคะ ถ้าเขาพูดถึงด้านนะคะ ครูก็จะกำหนดด้านที่เหลือนะคะ ให้เป็น x กับ y นะคะ ครูก็เขียนนะคะกำหนดให้ x และ y แทน ด้านประกอบมุมฉากนะคะ ขั้นแรกนะคะ จากโจทย์นะคะ จากรูปพีทาโกรัสนะคะขอโทษ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราจะได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ จะได้ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองก็คือด้านประกอบมุมฉากนะคะ บวกเอามากำลังสองแล้วเอามาบวกกันนะคะ มีค่าเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองนะคะ ก็คือ 10กำลังสอง จากนั้นนะคะ ครูจะจัดให้สมการของเรานะคะ อยู่ในรูปของ y ในเทอมของ x นะคะ y ใดๆ ก็จะกลายเป็นครูก็ต้องจัดการกับ x กำลังสองนะคะ โดยการ x กำลังสองมันบวกอยู่ถูกไหมคะ อยากกำจัดมันก็กลายลบ x กำลังสองทั้งสองฝั่งนะคะของสมการ ก็จะได้เป็น 10กำลังสองก็คือ 100 ลบด้วย x กำลังสอง จากนั้นนะคะ y ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ square root นะคะ square root 100 ลบ x กำลังสอง ปกติหน้า square root ของเรามันจะต้องเป็นบวกเป็นลบถูกไหมคะ แต่ทีเนี้ย y ของเรามันคือด้านประกอบมุมฉาก มันคือด้านของเราจะเป็นลบไม่ได้นะคะ ฉะนั้นด้าน square root ของเราจะเป็นเครื่องหมายบวกอย่างเดียวเท่านั้น พอเป็นเครื่องหมายบวกอย่างเดียวเท่านั้นปุ๊บ เครื่องหมายบวกเขาไม่ใส่กันนะคะ ให้รู้กันว่ามันคือบวกนะคะ จากนั้นนะคะ ไปดูฟังก์ชันที่โจทย์ต้องการนะคะ สิ่งที่จะเป็นฟังก์ชันก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าเขาถามถึงเส้นรอบรูปที่ยาวที่สุดเท่าไหร่ถูกไหมคะ ฉะนั้นฟังก์ชันของหนูจะต้องเป็นเส้นรอบรูปนะคะ fx นะคะ ก็จะกลายเป็น จากโจทย์นะคะ fx ของเราคือ ความยาวเส้นรอบรูปนะคะ จะได้เป็น เส้นรอบรูปของเราก็ได้เป็น x บวก y แล้วก็บวก 10 ถูกไหมคะ เพราะนี่ก็คือเส้นรอบรูปของเรา จากนั้นจากสมการนี้นะคะ เราจะแทนค่า y ได้ไหมคะ y ตรงไหนเอาตัวนี้เข้าไปแทนถูกปะ เราก็จะได้เป็นว่า x บวกด้วย square root 100 ลบ x กำลังสองนะคะ บวกด้วย 10 เราก็จะได้ฟังก์ชันของเรามาแล้วนะคะ fx ของเราคือตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ โจทย์ข้อนี้เขาพูดถึงเส้นรอบรูปที่ยาวที่สุด แสดงว่าเขาสนใจ เขาต้องการนะคะ จุด เขาต้องการค่านะคะ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ ยาวที่สุด สูงสุดสัมพัทธ์ การที่เราจะรู้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ เราจะต้องหาอะไรก่อนคะ เราจะต้องทำการหาค่าวิกฤตนะคะ ค่าวิกฤตของเรานะคะ บางครั้งเขาจะใช้ตัวแทนเป็นตัว c นะคะ จากนั้นหาค่าวิกฤต วิธีการหาค่าวิกฤตก็คือ f prime x นะคะ จะต้องมีค่าเท่ากับ 0 เนาะ ทีนี้โจทย์ของเราคือ ไม่ใช่โจทย์ ค่า fx ที่เราได้มานะคะ คือตัวนี้ถูกไหมคะ ทีนี้ฟังก์ชันของเรานะคะ หรือ fx ของเรายังติด square root นะคะ เราควรจะจัดรูปใหม่นะคะ ให้มันไม่ติด square root นะคะ ก็จะกลายเป็น x บวกด้วย ถ้าเป็น square root เราก็จับมันไป ยกกำลังอะไรคะ ยกกำลัง1ส่วน2นะ บวกกับ 10 จากนั้นคราวนี้หนูดิฟได้แล้วค่ะ ดิฟ1ครั้งเนาะ ดิฟ1ครั้ง เวลาเราดิฟแล้วก็ดิฟตัวนี้ ดิฟตัวนี้ แล้วก็ดิฟตัวนี้ถูกไหมคะ ดิฟ x ดิฟ x ได้1เนาะ บวกกับ หากดิฟตัวนี้ต้องทำการดิฟยังไงคะ ดิฟนอกกับดิฟในนะคะ ดิฟนอกกับดิฟในของเราก็เป็น ดิฟนอกก็ได้เป็นมองตัวนี้ทั้งก้อนนะคะ แล้วก็ดิฟตัวนี้ตบมันลงมาด้านหน้า ก็ได้เป็น1ส่วน2 100ลบ x กำลัง2เลขชี้กำลังคือ1ส่วน2ถูกไหมคะ ตบมันลงมาก็ได้เป็น แล้วก็เลขชี้กำลัง1ส่วน2ต้องลบลง1นั่นหมายความว่ามันคือ1ส่วน2ลบด้วย2ส่วน2ถูกไหมคะ1ลบ2ก็ได้ ลบ1ส่วน2นั่นเอง อันนี้คือดิฟนอก ต่อไปเราต้องทำการดิฟ ในเนาะ ดิฟในของเรา ในก็คือตรงไส้ ดิฟตัวนี้ ดิฟ100ก็ได้0ลบด้วยดิฟ x กำลัง2ได้ 2x นะคะ เสร็จแล้ว เหลือดิฟตัวนี้อีก1ตัวถูกไหมคะ ทำไมตัวนี้เป็นสีดำสีน้ำเงินล่ะ ขอแก้เป็นสีแดงนะคะ จะได้เหมือนเพื่อน ดิฟ10ได้0นะคะ เท่ากับ0นะคะ ฉะนั้นตัวนี้นะคะทำการ เลื่อนให้มันเครื่องหมายเท่ากับมันตรงกัน จากนั้นนะคะ เขียนต่อว่าตัวนี้คือดิฟนอกไอ้ดิฟใน เผื่อใครไม่รู้ คูณกันอยู่ จัดรูปนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้มันตัดกันได้นะคะ บวก1คูณ ลบ x ได้ ลบ x นะคะ1ข้างหน้าไม่เกี่ยวเขียนเหมือนเดิม100ลบ x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลังลบ1ส่วน2เท่ากับ0นะคะ จากนั้นนะคะ ทำการจัดรูปต่ออีกยังมีเลขยกกำลังที่เป็นเครื่องหมายลบนะคะ ก็จะได้เป็น1ลบ x ส่วนด้วยอะไรคะ ตัวนี้มันเป็นกำลังเป็นลบเราก็ตบมันลงเป็นตัวส่วนจากลบก็กลายเป็นบวก บวกยกกำลังบวก1ส่วน2ก็คือ square root นะคะ square root 100ลบ x กำลัง2นะคะเท่ากับ0จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนะคะ แก้สมการหาค่า x นะคะ โดยการ คูณตลอดด้วย square root 100 ลบ x กำลังสองนะคะ มีค่าเท่ากับ ไม่ใช่มีค่า ขอโทษ คูณตลอดไม่เกี่ยวนะคะ คูณตลอดด้วยอันนี้นะคะ ก็จะได้เป็น ตัวนี้ก็ไปคูณนะคะ คูณตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ คูณ 1 ก็ได้ square root 100 ลบ x กำลังสอง เอาไปคูณตัวนี้นะคะ ก็ตัดกันหมดเหลือแค่ลบ x นะคะ เท่ากับ 0 นะคะ จากนั้นนะคะ ลบ x มันอยู่ฝั่งนี้นะคะกำจัดมันเอาไปบวกทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือ square root 100 นะคะ ลบ x กำลังสอง เท่ากับ x นะคะ จากนั้นนะคะ เราทำการอะไรทั้งสองฝั่งลูก เราอยากกำจัด square root เราก็ยกกำลังสองทั้งสองฝั่ง ก็จะได้เป็น 100 ลบ x กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองนะคะ เดี๋ยวจะไปเขียนข้างบนนะคะ หมดหน้าแล้ว แก้ต่อนะคะ ก็จะได้เป็น เอา x กำลังสองไปอยู่ด้วยกันนะคะ ก็บวก x กำลังสองทั้งสองฝั่งถูกไหมคะ ฝั่งซ้ายมือก็หมดไปก็เหลือแค่ 100 ส่วนฝั่งขวามือ x บวก x กำลังสองบวก x กำลังสองก็ได้ 2x กำลังสอง ก็มีค่าเท่ากับ 50 เท่ากับ x กำลังสอง x เดียวนะคะ มีค่าเท่ากับบวก root 50 กับ ลบ root 50 นะคะ แต่ทีนี้ x ก็คืออะไรคะ x คือเป็นตัวแทนของด้าน ด้านของเราไม่มีโอกาสเป็นลบนะคะ ฉะนั้นลบ50ไม่ใช้นะคะ ฉะนั้น x ของเรานะคะ จะแทนค่าเป็น บวก root 50 root 50 นะคะ บวกตรงนี้ปกติเขาไม่ใส่เครื่องหมายบวกนะคะ จากนั้นข้างในก็คือ 5 คูณ 5 คูณ 2 ไหมคะ 5 คูณ 2 ได้ 10 10 คูณ 5 ได้ 50 โอเค จากนั้นถอดได้นะคะ 5 คูณ 5 ถอดมาเหลือ 1 ตัว ก็ได้เป็น 5 root 2 นะคะ x หนูได้มาแล้ว คราวนี้หนูได้ค่าวิกฤตมาแล้ว หนูต้องเอาไปทำอะไรต่อคะเด็กๆ เราต้องเอาไปทดสอบนะคะ ขั้นต่อไปคือขั้นทดสอบเพื่อหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ ขั้นทดสอบได้เป็น การที่จะทดสอบมันจะต้องหาอะไรก่อนจำได้ไหม มันจะต้องทำการหา f double prime x นะคะ ไปดูซิว่า f prime x อยู่ไหน แล้วเราต้องดิฟตรงนั้นอีกทีนึงนะคะ เจอแล้วค่ะ f prime x ของเราคือตัวนี้นะคะ ถูกปะ ตัวนี้คือ f prime x เนาะ ครูก็ดิฟตัวนี้ซ้ำอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้ก็แบ่งเป็นดิฟเลข1ดิฟเลข1ได้0นะคะ ทีนี้จะดิฟตัวนี้นะคะ ดิฟตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาลบไปด้านหน้านะคะ เท่ากับเอาลบไปด้านหน้า ตัวนี้มันทำอะไรอยู่กับตัวนี้ลูก มันคูณกันอยู่นะคะ ต้องเป็นหน้าดิฟหลังก็ได้เป็นหน้าดิฟหลังก็คือลบ1ส่วน2คูณอยู่กับดิฟหลังของเราต้องทำดิฟนอกดิฟในนะคะ คูณอยู่กับ100ลบ x กำลัง2ยกกำลังลบ3ส่วน2นะคะ3ส่วน2มาจากตัวนี้นะคะลบ1ส่วน2ลบอีก1ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2ลบ2ส่วน2เท่ากับลบ3ส่วน2นั่นเอง ก็คือตัวนี้ตึงดิฟนอกไปแล้ว ตัวนี้นะคะ เขียนก่อนดิฟนอก ต่อไปต้องเป็นดิฟในนะคะ ดิฟในของเราก็คือข้างในนี้ ดิฟ100ได้0ครูไม่เขียนแล้วนะคะ ลบดิฟในได้เป็น 2x นะคะ ดิฟหน้าดิฟหลังบวกด้วยหลังดิฟหน้านะคะ เป็นการดิฟการคูณนะคะ ก็ได้เป็นบวกด้วยหลังก็คือ100ลบ x กำลัง2ลบ1ส่วน2ดิฟหน้าได้ดิฟ x ได้1นะคะ จัดรูปนะคะ ได้เป็นลบตัวนี้นะคะ ไปคูณกับตัวนี้นะคะ ตัดกันหมดไปนะคะ ลบกับลบก็กลายเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็น ทีนี้ก็เหลือ x กำลังสองคูณกับ x กำลังสองนะคะ พูดผิด x คูณ x ได้ x กำลังสองนะคะ ลบตรงนี้กับลบตรงนี้มันคูณกันเป็นบวกเหมือนกันนะคะ เด็กๆ ก็ไม่ต้องสนใจมัน ทีนี้ก็จะเหลือแค่ 100 ลบ x กำลังสอง ลบ1ลบ3ส่วน2บวกกับ 100 ลบ x กำลังสอง กำลังลบ1ส่วน2นะคะ คราวนี้ทำการ กระจายลบได้ไหมคะ กระจายลบเข้าไปให้ตัวนี้ กับกระจายลบให้กับตัวนี้ ก็จะได้เป็น ลบ x กำลังสอง 100 ลบ x กำลังสอง ลบกำลังลบ3ส่วน2บวก ขอโทษ ลบเจอบวกได้ลบ 100 ลบ x กำลังสอง ลบ1ส่วน2จากนั้นเลขชี้กำลังของเรานะคะ มันเป็นอะไร มันเป็นลบนะคะ เราก็จัดรูปมัน ก็ได้เป็น ลบ x กำลังสองส่วนด้วย 100 ลบ x กำลังสอง ยกกำลัง3ใส่ square root มัน นะคะ ตัวนี้นะคะ ยกกำลังลบ3ส่วน2นะคะ จะมีค่าเท่ากับ ลงไปอยู่ตัวส่วนข้างล่างนะคะ แล้วก็ได้เป็น3กำลัง3ส่วน2หรือมีค่าเท่ากับ ตัวนี้นะคะ กำลัง3แล้วก็ square root นะคะ เนี่ยค่ะกำลัง3แล้วก็ square root ต่อไปนะคะ ลบ ตบเลขชี้กำลังตัวนี้ตบลงข้างล่างนะคะ ทั้งก้อน ก็กลายจากลบก็กลายเป็นบวก ข้างบนก็เหลือแค่1เฉยๆนะคะ ได้เป็น100นะคะ ลบ x กำลังสอง square root นะคะ ได้อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะทำการทดสอบที่ x เท่าไหร่ลูก ที่หนูหามาได้ ทำการทดสอบที่ x คือ5 root 2นะคะ หรือ square root 5นะคะ ถ้า square root 50นะคะ มันจะง่าย ครูจะเลือกตัวนี้มาใช้นะคะ เวลาถอดแล้วมันจะกลายเป็น50เลย จะได้ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ก็กลายเป็น แทน x เท่ากับ root 50 นะคะ ลงไปก็จะได้เป็น รูท50กำลังสองส่วนด้วย square root 100ลบ รูท50กำลังสอง ทั้งหมดกำลังสาม ลบกับ1ส่วน1 square root 100ลบ รูท50กำลังสอง รูท50กำลังสองนะคะ แล้วกำลังสอง ตัวนี้กับตัวนี้มันตัดกันได้นะคะ ฉะนั้นมันจะเหลือแค่50เท่ากับ ลบ50ส่วนด้วย สำหรับตัวส่วนข้างล่างนะคะ ตัวส่วนข้างล่าง เขียนยากนะคะ มันเยอะ ก็คือ square root 100 100ลบ50กำลัง3นะคะ กำลัง3แล้วมันก็ได้เป็น50กำลัง3นะคะ แสดงว่ามันถอด50ออกมาได้2ตัวถอดออกมาเหลือ1ตัว แสดงว่าข้างในเหลือ50อีกตัวนะคะ ก็จะได้เป็น50รูท50นะคะ เขียนใส่ลงไป50กับ50มันตัดกันได้นะคะ ฉะนั้นตัวเศษส่วนด้านหน้าจะเหลือลบ1ส่วนรูท50นะคะ ต่อไปข้างหลังบ้าง ตัวส่วนด้านหลัง ได้เป็น1ส่วน square root อะไรลูก ตัวนี้คิดง่ายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรูท100ลบ50เลยนะคะ100ลบ50ก็ได้เป็นลบ1ส่วนรูท50เหมือนกันนะคะ ลบ1ลบ1ได้ลบ2ส่วนรูท50นะคะ ฉะนั้นค่าดังกล่าวของเรานะคะ มีค่าน้อยกว่า0มีค่าน้อยกว่า0นั่นหมายความว่า ณที่ตำแหน่งนี้นะคะ ณที่ x เท่ากับรูท50นะคะ จะได้ว่า ค่า ค่าสูงสุดสัมพัทธ์อยู่ที่ x เท่ากับ root 50 หรือเท่ากับ5 root 2นั่นเอง แต่ทีนี้โจทย์ไม่ได้ถามหาค่าสูงสุดเนาะ โจทย์ถามหาว่าเส้นรอบรูปที่ยาวที่สุดจะเท่าไหร่ ฉะนั้นถ้าเราเอาค่าที่สูงที่สุดไปคูณกับไปบวกกับค่าทั้งหมดตรงนี้ ขอโทษต้องตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าเส้นรอบรูปที่ยาวที่สุดคือเท่าไหร่ถูกไหมคะ ซึ่งตอนนี้หนูได้ค่า x มาแล้ว หนูได้ค่า x มาแล้ว หนูเอาค่า x ไปทดสอบแล้วด้วยว่ามันคือยาวที่สุด คราวนี้หนูต้องไปหาค่าอะไรคะ หาค่า y นะคะ ดังนั้นหา y จากฟังก์ชันนี้นะคะ จาก y มีค่าเท่ากับ square root 100 ลบ x กำลังสอง แทนค่าจะได้เป็น y เท่ากับ ขอขยับหน่อยนะคะ มันไม่พอหาต่อนะคะ หา y จากตัวนี้นะคะ แล้วก็แทน x จะได้นะคะ y เท่ากับ square root 100 ลบ root 50 กำลัง2นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ square root 100 ลบ 50 นะคะ ก็คือ root 50 หรือ5 root 2นะคะ คราวนี้หนูได้ x กับ y มาแล้ว หนูจะหาฟังก์ชันได้แล้วนะคะ ฟังก์ชันของเส้นรอบรูปที่ยาวที่สุดนะคะ ก็คือตัวนี้ หนูก็แทนค่าลงไปนะคะ ดังนั้นนะคะ เส้น ดังนั้น ความยาว เส้น รอบรูปที่ยาวที่สุด คือ x บวก y บวก 10 มีค่าเท่ากับ x คือ 5 ส่วน 5 รูท 2 เขียนไปนะคะ 5 รูท 2 y คือ ตัวนี้นะคะ บวก 5 รูท 2 บวก 10 นะคะ มีค่าเท่ากับ 5 รูท 2 บวก 5 รูท 2 ก็ได้เป็น 10 รูท 2 บวก 10 นะคะ ตอบ ความยาวเส้นรอบรูปที่ยาวที่สุดนะคะ คือ หน่วยเป็น 10 รูท 2 บวก 10 นิ้วนะคะ หน่วยเป็นนิ้ว ตอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ